โลกนี้ไม่มีอะไรยาก เพียงแต่เราขาดคำอธิบายที่จะทำให้เข้าใจอะไรได้ง่าย
น้องๆ คะ การละเมิดลิขสิทธิ์ผิดกฎหมาย ทำลายชาติ ไม่ซื้อ ไม่ทำ ไม่รับ ไม่ใช้แผ่นก๊อปเด็ดขาด 79% ของคนใช้แผ่นก๊อป เอ็นไม่ติด 21% เอ็นติด แต่ไม่มีความสุข เลิกใช้แผ่นก๊อป ซื้อแผ่นแท้ ทำดีต้องได้ดี เชื่อพี่นะคะ
ข้อต่อไปข้อ 7 นะ ข้อ 7 บอกว่ากำหนดให้ f(x) เท่ากับ 3x บวก5และ hx เท่ากับ 3x กำลัง2บวก 3x ลบ1ถ้า g เป็นฟังก์ชันซึ่งทำให้ fog เท่ากับ h แล้ว g5 มีค่าเท่าใด อันดับแรกเราวิเคราะห์โจทย์ก่อน โจทย์บอกอะไรเรา fog เท่ากับ h หมายความว่า fog ของ x ก็ต้องเท่ากับ hx ด้วย โอเคไหมเขาให้ fx มา และเขาให้ hx มา เขาให้เราหา gx ให้ได้ หา gx ก่อน ถูกป่ะ แล้วเขาก็ถามหา g5 ก็คือน้องเอาหา gx ให้ได้ แล้วน้องก็เอา 5 เข้าไปแทนใน x ถูกป่ะ ทำยังไง fogx เท่ากับ hx เท่ากับ hx มันหมายความว่าเอา gx ไปแทนใน fx ใช่ป่ะ ได้เป็น hx เอา gx ไปแทนใน fx น้องได้เท่าไหร่ ก็ได้เป็น 3 เท่าของ gx ลบบวก5เท่ากับ hx คือ 3x กำลัง2บวก 3x ลบ1ถูกไหมแล้วน้องก็ย้าย5ไปลบแก้สมการหา gx ออกมา3เท่าของ gx ก็ได้เป็น 3x กำลัง2บวก 3x ลบ6แล้วน้องก็เอา3ไปหารน้องได้ว่า gx เท่ากับ x กำลัง2บวก x ลบ2ถูกไหม และสุดท้ายเขาถามหา g5 น้องก็เอา5ไปแทนเป็น5กำลัง2บวก5ลบ2ก็ได้เป็น5 5 25บวก5เป็น30ลบ2ก็ตอบ28โอเคไหม ผ่านนะ ข้อต่อไปข้อ8นะ ข้อ8คือให้ x ลบ1บวก i และ x บวก2เป็นตัวประกอบของฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ x กำลัง3บวก ax กำลัง2บวก bx บวก c x ลบ3หาร f(x) จะเหลือเศษเท่าไหร่ อันนี้เราทำไง อันดับแรกเขาให้ฟังก์ชันมาแล้วถูกไหม แต่ฟังก์ชันเนี่ยมันก็คือฟังก์ชันพหุนามกำลัง3ธรรมดา แต่สิ่งที่เขาให้มาคืออะไร เขาให้มาว่าสัมประสิทธิ์ หน้า x กำลัง3เท่ากับ1ถูกไหม ถูกป่ะต่อไป เขาให้อะไรมาอีก คำพูดเนี้ยเขาให้อะไรมา จาก x ลบ1บวก i กับ x บวก2เป็นตัวประกอบของฟังก์ชันเนี่ย ตรงเนี้ยเขาให้ว่า1ลบ i เป็นคำตอบป่ะ และตรงนี้เขาให้ว่าลบ2เป็นคำตอบ ของ f(x) เท่ากับ0ถูกไหม ก็คือถ้าเกิดเราจับ f(x) เท่ากับ0เนี่ย เราจะได้ว่าคำตอบคือ1ลบ i กับลบ2และสิ่งที่น้องต้องรู้เพิ่มคือ ถ้า1ลบ i เป็นคำตอบแล้ว สังยุคของมัน ต้องเป็นคำตอบด้วยซึ่งก็คือ1บวก i ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นเราได้คำตอบและ3คำตอบคือ1ลบ i 1บวก i แล้วก็ลบ2เป็นคำตอบ หลังจากนั้นพอเรารู้ทั้งหมดแล้วเราก็ไปย้อนหากลับว่า ถ้าตรงนี้เป็นคำตอบอะไรจะเป็นตัวประกอบก็ต้องเป็น x ลบ1ลบ i กับ x ลบ1บวก i แล้วก็ x ลบกับลบ2 ถูกไหมเพราะฉะนั้นมันก็คือ x ลบ1บวก i x ลบ1ลบ i แล้วก็ x บวก2ตรงนี้ต้องเท่ากับ fx ถูกป่ะ จริงๆเนี่ยมันควรจะมี p คูณไปด้วย ถูกป่ะเพราะอะไร เพราะตอนแรกเนี่ยถ้าเกิดเราทำอย่างเงี้ยเราควรจะต้องมีค่าคงที่คูณขึ้นไปเพราะเราไม่รู้ว่าสัมประสิทธิ์หน้าพจน์กำลังสูงสุดเนี่ยจะมีค่าเท่าใดแต่ข้อนี้ในเมื่อโจทย์มันให้มาแล้วว่าสัมประสิทธิ์หน้า x กำลัง3เป็น1ถ้าเราคูณไปเรื่อยๆนะถ้าเกิดสมมติว่าพี่ยังไม่รู้ละกันพี่คูณไปเรื่อยๆพี่ก็เริ่มคูณตรงเนี้ย x ลบ1กับ x ลบ1และ บวก i กับลบ i เพราะฉะนั้นพี่เจออะไรหน้ากำลัง2หน้าบวกหลังกับหน้าลบหลังก็เจอหน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2ก็เป็น x ลบ1กำลัง2ลบกับ i กำลัง2 i กำลัง2พี่คิดได้ ลบ1ถูกป่ะและลบลบ1ก็ต้องเป็นบวก1 x ลบ1กำลัง2ก็คือ x กำลัง2ลบ 2x บวก1เพราะฉะนั้นก็ได้เป็น x กำลัง2ลบ 2x และบวก2ถูกไหม2วงเล็บหน้าคูณกันแล้ว แล้ววงเล็บหลังน้องได้เป็น x บวก2และอย่าลืมว่ามันต้องมี p ข้างหน้าด้วย โอเคไหมเท่ากับ fx ต่อไปเราก็จัดการคูณข้างในให้เรียบร้อยซะว่ามันคือ x กำลัง3ลบ 2x กำลัง2บวก 2x บวก 2x กำลัง2ลบ 4x และบวก4เท่ากับ fx ลบ 2x กำลัง2กับบวก 2x กำลัง2ตัดทิ้งน้องก็ได้ว่า p คูณกับ x กำลัง3ลบ 2x บวก4เท่ากับ fx แล้วน้องก็ลองเอา p คูณเข้าไปเป็น px กำลัง3ลบกับ 2px แล้วบวกกับ 4p ตรงเนี้ยน้องต้อง จับว่ามันต้องเท่ากับอะไร เท่ากับสิ่งที่โจทย์ให้ก็คือ x กำลัง3บวก ax กำลัง2บวก bx บวก c ถูกไหม แต่โจทย์ข้อนี้เขาไม่ได้ถามหา a บวก a กับ b กับ c เลย ถูกว่าเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปสนใจมันช่างมัน แต่เรารู้ได้ว่า สัมประสิทธิ์ของ p เนี่ยสัมประสิทธิ์หน้า x กำลัง3เนี่ยต้องเป็น1เพราะฉะนั้น p เท่ากับ1ถูกไหมเพราะฉะนั้น p เท่ากับ1พอ p เท่ากับ1น้องได้อะไร น้องก็ได้ว่า fx ของเราเนี่ยได้เป็น x กำลัง3ลบ 2x แล้วบวก4ถูกป่ะ หลังจากนั้นเขาถามหาว่าถ้าเอา x ลบ3เนี่ยไปหาร x กำลัง3ลบ 2x บวก4เนี่ยจะได้เศษเท่าไหร่ เอา x ลบ3ไปหาร และอะไรหาเศษ จากการหาร อันนี้เราก็ต้องใช้ ตัวตั้งเท่ากับตัวหารคูณผลหารและบวกเศษ อันนี้ยังจำกันได้ไหม คืออะไร ถ้าเกิด ตัวหารคือ x ลบ a ให้ผลหารเป็น qx เศษเป็น rx ตัวตั้งเป็น px ถ้าน้องแทนค่า x ด้วย a น้องจะได้ว่าเป็น pa เท่ากับ a ลบ a qa บวกกับ ra และ a ลบ a เราตอบ 0 ถูกป่ะ และ 0 คูณอะไรก็ตอบ 0 0 บวกอะไรก็ตอบตัวนั้น เพราะฉะนั้นน้องจะได้ว่า ra เท่ากับ pa โอเคไหม และเนี่ยแหละใช้หาอะไร r มันก็คือเศษ ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยสรุปว่าเศษ จะเท่ากับ p ที่แทนค่าด้วย ค่า x ที่ทำให้ ตัวหาร เท่ากับ 0 แต่ตรงนี้มีข้อจำกัดว่าอะไร อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าทฤษฎีเศษ โอเคไหม มีข้อจำกัดว่า ตัวหารต้องเท่ากับ0เท่านั้น โอเคไหม อ่ะเราก็มาเริ่มคิดกัน อ๋ออันนี้พี่อยากเตือนไว้ก่อนนะ ถ้าเกิดน้องไม่ทำตัวหารให้เท่ากับ0เนี่ย น้องไม่มีวันคูณ น้องไม่มีวันหาเศษได้เร็วไปกว่านี้แล้วนะ คือน้องจะมาใช้แบบวิธีหารยาวเหมือนเด็กม.ต้นอะไรเงี้ย แล้วก็หาเศษออกมาเป็นฟังก์ชัน อะไรเงี้ย แล้วน้องก็ค่อยแทนค่าอะไรลงไป มันก็ยาวอ่ะ แล้วสุดท้ายต้องจบด้วยการแทนค่าอยู่ดี ถูกไหม อ่ะ เราก็มาย้อนกลับมาดูของเรา ตรงเนี้ยถ้าเกิดน้องจะหารด้วย x ลบ3ต้องทำไง px เราได้เป็น x กำลัง3ลบ 2x บวก 4 แล้วเราหารด้วย x ลบ3แล้วเราจะหาเศษ rx น้องก็ต้องแทน r ด้วยแทน x ด้วย 3 ป่ะ เพราะจาก x ลบ3เท่ากับ 0 นี่ x ลบ3เท่ากับ 0 เพราะฉะนั้น x ก็เป็น 3 r 3ก็คือ 3กำลัง3ลบ2เท่าของ 3 แล้วบวก 4 3กำลัง3เป็น 27 ลบกับ2คูณ3เป็น 6 แล้วบวก 4 ก็ได้เป็น 25 เพราะฉะนั้นก็ตอบเศษเป็น 25 นะ โอเคไหม ต่อไปข้อ 9 นะ ข้อ 9 บอกว่าในการสอบวิชาคณิตศาสตร์พบว่าคะแนนสอบของนักเรียนมีการแจกแจงปกติ ส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์เท่ากับ 6 สัมประสิทธิ์ควอไทล์เท่ากับ 0.6 คะแนน 0.6 คะแนนเฉลี่ยของการสอบครั้งนี้มีค่าเท่ากับเท่าใด อันดับแรกเรารู้อะไรบ้าง ส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์เท่ากับ 6 เรารู้ว่า Q3 ลบ Q1 ส่วน 2 เนี่ยเท่ากับ 6 ไหม เพราะฉะนั้นเราเอา 2 คูณขึ้นไปก็เป็น Q3 ลบ Q1 ได้เป็น 12 อันนี้เป็นสมการที่ 1 โอเคนะ ต่อไป สัมประสิทธิ์ควอไทล์เท่ากับ 0.6 เรารู้อะไรบ้าง เรารู้ว่า Q3 ลบ Q1 ส่วนด้วย Q3 บวก Q1 เป็น 0.6 แต่เรารู้ว่า Q3 ลบ Q1 เนี่ยมันคือ 12 เพราะฉะนั้นพี่เอา 0.6 ไปหาร 12 มันได้ 20 ป่ะ เพราะฉะนั้นมันได้ Q3 บวก Q1 เนี่ยเท่ากับ 20 และพี่ให้มันเป็นสมการที่ 2 หลังจากนั้นพี่เอาสมการที่ 1 บวกสมการที่ 2 พี่จะได้ว่า Q3 ลบ Q1 บวกกับ Q3 บวก Q1 ได้เป็น 20 บวก 12 เป็น 32 ลบ Q1 ตัด Q1 ก็เป็น 2 เท่าของ Q3 เป็น 32 Q3 ก็ได้เป็น 16 ถูกป่ะ พอ Q3 เป็น 16 น้องไปแทนค่าหา Q1 Q1 ก็ได้เป็น 4 และอะไรอีก เขาหาคะแนนเฉลี่ยก็คือหา x bar น้องบอกรู้แต่ Q หา x bar ยังไง น้องบอกหาไม่ได้แน่ๆเลย เพราะอะไร น้องลืมมองไปคำคำหนึ่ง คำคำเดียวก็สำคัญนะ โดยเฉพาะคำนี้ แจกแจงปกติ คำว่าแจกแจงปกติบอกอะไรเรา แจกแจงปกติ นั่นคือ x bar เท่ากับเม็ด และเท่ากับโหมดป่ะ เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่า x bar ต้องเท่ากับเม็ด เขาให้ q3 q1 เราหาเม็ดได้ไหม เม็ดมันก็คือ q2 ป่ะ ถูกไหมและ Q2 จะหายังไง ก็ต้องเป็น Q3 บวก Q1 ส่วน2ป่ะ มันก็ได้เป็น 16 บวก 4 ส่วน 2 ก็ได้เป็น 20 ส่วน 2 เป็น 10 ก็ตอบ 10 เพราะฉะนั้น x bar ก็เท่ากับ 10 ไปด้วย โอเคไหม ผ่านนะ
น้องๆ คะ ทางเดียวที่คนเราจะเก่งภาษาอังกฤษได้ก็คือเราจะต้องเอาคนเก่งๆ มาสอน คนเก่งสอนสด 3,500 บาท แต่ถ้าน้องๆ ดูวิดีโอแถวสยาม 3,000 บาท แต่ถ้าน้องเอาคนเก่งไปสอนที่บ้าน 790 บาท กับ VCD ที่ได้รับความนิยมมากที่สุด Admission O-NET and A-NET English 1 ชุดครบทุกเนื้อหาสำคัญและโจทย์ทุกรูปแบบจำนวน 25 แผ่น สอนโดยคนเก่งใจดี พี่บุ๊ก เกียรตินิยม อักษร จุฬา ภาษาอังกฤษเป็นวิชาที่ไม่สามารถเก่งได้ในเพียงชั่วข้ามคืน ormschool จึงขอสัก 10 คืนสำหรับเด็กซุ่มเท่านั้นนะคะ
ข้อนี้เป็นข้อสุดท้ายแล้วนะ คือข้อ 10 ข้อ 10 บอกว่าถ้าความสัมพันธ์เชิงเส้น เชิงฟังก์ชันของข้อมูลชุดหนึ่ง ระหว่างตัวแปร x และ y มีกราฟเป็นเส้นตรง โดยที่ซิกมา xi i ตั้งแต่ 1 ถึง 8 เท่ากับ 32 ซิกมา yi i ตั้งแต่ 1 ถึง 8 เท่ากับ 16 ซิกมา xi yi i ตั้งแต่ 1 ถึง 8 เท่ากับ 65 ซิกมา xi กำลัง 2 i ตั้งแต่ 1 ถึง 8 เท่ากับ 140 ซิกมา yi กำลัง 2 i ตั้งแต่ 1 ถึง 8 เท่ากับ 34 ถ้า x เท่ากับ 8 แล้วจะประมาณค่า y ได้เท่าใด ตอบเป็นทศนิยม3 2ตำแหน่ง อ่ะ เรามาเริ่มต้นกัน พี่บอกว่าถ้า x เท่ากับ 8 แล้วจะประมาณค่า y เท่าไหร่ น้องอยากประมาณค่า y น้องต้องเอา y อยู่ฝั่งซ้ายป่ะ เพราะฉะนั้นต้องจัด y ในรูปของ x โอเคไหม และน้องลองมองย้อนกลับ เขาบอกว่ามีกราฟเป็นเส้นตรง พอมีกราฟเป็นเส้นตรงและ y ต้องเท่ากับอะไรก็ไม่รู้ของ x น้องก็สมมุติเลยว่า y เนี่ยน่าจะเป็น mx บวก c นะ ถูกไหม ความสัมพันธ์เชิงฟังก์ชันของข้อมูล เขาให้น้อง take ซิกมาเข้าไป ถูกไหม ข้างซ้ายเป็นซิกมา y ข้างขวาน้อง take ซิกมาได้ตลอดก็เป็นซิกมา mx บวกกับซิกมา c ซิกมา c หมายความว่าอะไร หมายความว่าเอา c มาบวกกัน n ครั้งป่ะ c บวก c บวกไปเรื่อยๆถึง c ตรงเนี้ยบวกกัน n ครั้ง บวกเท่าๆกัน n ครั้งมันก็ได้เป็น n คูณ c ไหม เพราะฉะนั้นจะได้ว่าซิกมา y เท่ากับ m ซิกมา x บวกกับ cn ตรงนี้น้องสามารถดึง m ออกมาได้เลย โอเคนะอ๋อลืมบอกไปว่าซิกมาทุกตัวเนี่ย พี่ใช้สัญลักษณ์ย่อนะ คือซิกมาพี่แทนซิกมา i ตั้งแต่ 1 ถึง 8 เนี่ย คือพี่ขี้เกียจเขียนอะถ้าเกิดเขียนก็ต้องเขียนเยอะมาก เพราะว่าพี่ใช้สัญลักษณ์ซิกมาเยอะ โอเคนะ และต่อไปพี่ก็แทนค่าลงไปว่าซิกมา y คือ 16 เท่ากับ m ซิกมา x คือ 32 บวกกับ c n คือ 8 โอเคนะ เพราะฉะนั้นพี่เอา 8 หารเป็น 2 เท่ากับ 4m บวก c พี่ได้ c เท่ากับ2ลบ cm และตรงนี้เป็นสมการ 1 ต่อไปจาก y เท่ากับ mx บวก c พี่เทคซิกมา x เข้าไป ตรงนี้พี่ทำเร็วขึ้นหน่อยนะ เป็นซิกมา x y ตรงนี้ได้เป็น m ซิกมา x กำลังสองบวกกับ c ซิกมา x และน้องก็ทำเหมือนเดิมคือซิกมา x y เท่าไหร่ 65 ก็ตั้งไว้เป็น 65 เท่ากับ m คูณกับซิกมา x กำลังสองคือ 140 บวกกับ c ซิกมา x คือ 32 และหลังจากนั้นน้องพบว่า c น้องคือ2ลบ 4m คูณกับ 32 เข้าไป บวกกับ 140m ได้เป็น 65 โอเคไหม หลังจากนั้นน้องก็กระจาย พอน้องกระจายน้องจะได้ว่าเป็นบวกกับ 64 ลบ 128m ถูกไหม เอา 64 ไปลบเป็น 1 เท่ากับ 140m ลบกับ 128m เป็น 12m เพราะฉะนั้น m ตอบ1ส่วน12 พอ m ได้1ส่วน12 ปุ๊บ c ได้เท่าไหร่2ลบ4คูณกับ1ส่วน12 4ตัด12ได้เป็น3เพราะฉะนั้นเป็น2ลบ1ส่วน3ก็ได้เป็น5ส่วน3พอน้องได้อย่างนี้แล้วแสดงว่าน้องได้สมการทำนายแล้วเป็น y เท่ากับ1ส่วน12 x ลบ1ลบ5ส่วน3ต้องเป็นบวก5ส่วน3สิ โอเคไหมหลังจากนั้นน้องแทนค่า x เท่ากับ8ใช่ไหมจะได้ว่า y เท่ากับ1ส่วน12คูณกับ8บวกกับ5ส่วน3 8ก็ตัดกับ12ได้2ส่วน3ก็ได้เป็น2บวก5ส่วน3ก็ได้เป็น7ส่วน3ถูกไหมแต่เขาให้ตอบทศนิยม2ตำแหน่งน้องก็หาเลยทศนิยม2ตำแหน่งน้องหาเผื่อ3ตำแหน่งแล้วค่อยปัดทิ้งนะหาร3 3 2 6 10 3 3 9 1 0 3 3 9ก็เป็นแล้วนึงนะพี่ต่อกระดาษก่อน339ก็เป็น1 0 3 3 9เพราะฉะนั้นมันได้เป็น 2.333 ไปเรื่อยๆแต่เขาให้ตอบแค่2ตำแหน่งเพราะฉะนั้นน้องก็ตัดที่2ตำแหน่งปุ๊บตัวถัดไปเป็นแค่3เพราะฉะนั้นน้องก็ปัดทิ้งก็เป็น 2.33 แล้วก็ตอบว่ามันคือ 2.33 โอเคนะผ่านนะ
อยากเอ็นติด อย่าคิดมาก ทำโจทย์กลาก 10 คศสัก3หน คนเอ็นติดเขาก็ทำกันทุกคน เหมือนมีมนต์สะกดใจ เอ็นติดเอย